พระเดชพระคุณหลวงพ่อ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
หัวหน้าฉันมาทำอะไร
มาช่วยเป็นพิธีกรครับ
<laughs> นั่งสบายๆลูกนั่งสบายๆ <laughs> เหนื่อยกันไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
เอ๊ะแต่ก็ดูหน้าตาสดใสเนาะ
สาธุ
ดูสดใสแข็งแรงทุกรูปเลย <laughs> กี่รูปเนี่ยนั่งตอนนี้เนี่ย
1,259 รูปครับ
1259
ครับผม
<laughs> ยังมีชีวิตกันดีอยู่นะจ๊ะ
ครับ
<laughs> อ๋อ รุ่นน้ำท่วมเลยเหรอ <laughs> จะจำหน้าไว้ให้ได้หมดนะฮะ
สาธุ
เดี๋ยวขอเดินดูหน่อย
ครับ สาธุ สาธุ เจอหน้าตัว
นุ่มก็ทั้งนั้นเลยเหรอ
สาธุ
นั่งธรรมะกันดีไปลูกนั่งดีไปจ๊ะ นั่งหลับมึง ช่วงนี้ ไหนใครนั่ง ยังฟุ้งอยู่จ๊ะ ฟุ้งนิดหน่อยนะ ฟุ้งแล้วหายเร็วละจ๊ะ อ๋อยังมีนิดหน่อยเนาะ นั่งแล้วตัว โล่งๆโปร่งเบาสบายเลยจ๊ะ นิ่งๆลูกนิ่งๆอ๋อมีฐานดีอยู่แล้ว มือลงมือลง นั่งแล้วตัวหายไปเลยจ๊ะ อ๋อยกไปก่อนลูกยกไป เอามือลง นั่งแล้วเห็นแสงสว่างเลยจ๊ะ นิ่งๆลูกนิ่งๆ เอามือลง นั่งแล้วเห็นดวงใสๆอ่ะ ยกสูงๆลูก เห็นแม้แต่แวบเดียวแล้วหายไปเลย เห็นแล้วยังอยู่แล้วจ๊ะ องค์พระล่ะ ตั้งแต่เห็นลางๆเรื่อยไปเลยเนี่ย เอามือลงอย่าง อ๋อ ก็นั่งกันดีๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยว ก็นั่งกันดีๆ เราจะไปเดินในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์กันนะจ๊ะ
สา
เพราะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สำคัญนะลูกนะ สำคัญมากๆทีเดียวแหละ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่พระเดชคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดญาณสโรเนี่ย ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ได้เดินทางมาก่อนตรงนี้นะจ๊ะ เราเป็นลูกเป็นหลานท่านในรุ่นหลังๆต้องเดินตามรอยนี้นะจ๊ะ ถ้าเราไม่สถาปนา เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เดี๋ยวเรื่องราวที่สำคัญ สำหรับทุกๆคนในโลกมันจะเลือนหายไป เพราะกว่า ท่านจะบังเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ซึ่งพยายามมารการนักกันหาทีเดียวนะจ๊ะ กว่าจะได้มาบังเกิดขึ้น อย่างที่เคย เล่าย่อๆให้ฟัง ผ่านทาง DMC ตรงนั้นนะ และเมื่อท่านมาบังเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทำให้การค้นคว้าคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เลือนหายไปเนี่ย 2,000 ปี ให้หวนกลับคืนมาใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว ถ้าไม่ได้ท่าน หรือฟื้นขึ้นมาใหม่นี่ มนุษย์ก็จะไม่แตกต่างจาก ก่อนสมัยพุทธกาล คือเกิดมาก็ จะไม่รู้เรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องตัวของตัวเองเนี่ย เมื่อเกิดมามีทุกข์ก็จะหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงไม่ได้ ทั้งที่ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงเนี่ยมีอยู่ในตัวของ ทุกๆคนในโลก เพราะฉะนั้นในพระเดชคุณหลวงปู่นี่ ท่านจึงเป็นบุคคลที่สำคัญ ของโลกและจักรวาลนะจ๊ะที่ฟื้นฟูสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่ ทำให้ ทุกคนได้ ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานท่านได้รู้เรื่องราว ว่าที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในตัวของทุกๆคนในโลก คือพระธรรมกายนั่นเอง แล้วก็ เข้าถึงได้โดยวิธีการหยุดใจนิ่งๆ ที่ฐานที่7อย่างที่ ลูกทั้งหลายได้ ทราบกันดีอยู่แล้วนั่นนะจ๊ะ นี่จึงเป็นเรื่องที่ สำคัญทีเดียว คำสอนนี้หรือสิ่งที่ท่านค้นพบนี้เป็นพยานยืนยันแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งไม่ควร จะสูญหายไปจากโลกใบนี้ ทีนี้การจะไม่สูญหายจะต้องมีการสืบทอดต่อนะจ๊ะ ใน ทุกๆด้านทั้งด้านการปฏิบัติตามคำสอนของท่าน นั่นประการหนึ่งกับอีกประการหนึ่งคือ เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เพราะกว่าที่ ท่านจะมาค้นพบ ธรรมกายนี้ แล้วก็ค้นพบวิชาธรรมกายนี้ หรือเรื่องราวการปราบมารท่านนี้ ท่านก็ต้องผ่านเส้นทางเหล่านี้มาก่อน ถ้าไม่สถาปนารุ่นหลังๆก็ จะค่อยๆเลือนหายไป แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่พระองค์นี้นะจ๊ะ เนี่ยทั้งแดนประสูติตรัสรู้ ปฐมศาสนาปรินิพพานอะไรต่างๆถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกมหาราช ท่านไปฟื้นฟูขึ้นมา แล้วก็มีเสาหินปักเป็นพยานทางวัตถุ ที่จะบอกให้ชาวโลก ในรุ่นหลังๆได้รู้ว่านี่ ที่ตรงที่ปักเสาหินบริเวณนี้ คือที่บังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่การ ประสูติ ตรัสรู้แสดงปฐมเทศนากระทั่ง ดับขันธปรินิพพาน แต่แม้มีการปักเสาหินอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างในประเทศเนปาลแดนประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งหนึ่ง พุทธศาสนายังเลือนหายไปจากตรงนั้นถึง550 ปี อย่างเมื่อคืนนี้ได้ เปิดสกู๊ปไปดูผ่านทาง DNC นี่นะจ๊ะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเลือนหายไปทั้งที่พระเจ้าโศกมหาราช ได้ ปัก เสา หิน เพื่อจะบอกให้ชาวโลกรู้ว่าตรงนี้คือที่ประสูติ ยังเลือนหายไปเลย ถ้าพระเจ้าอโศกมหาราชไม่ได้ปักเสาหินนี่ เราก็จะไปทราบเลยตรงไหนคือ สังเวชนียสถานสี่แห่ง เพราะฉะนั้น โลกทุกรูปนี่บางทีจะยังไม่ทราบว่า เราเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่ง ไม่แตกต่างจากพระเจ้าอโศกมหาราชในยุคโน้น แต่ว่า เป็น อีกภารกิจหนึ่ง ใน สังสารวัฏนะนี่ <coughs> ของชีวิตในสังสารวัฏนะจ๊ะ คือพระเจ้าอโศกนั้นเกี่ยวกับเรื่อง ของภาคโปรด ส่วนของเราตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของภาคปราบ ปราบคือปราบพญามารซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งปวงของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ซึ่งลูกมาในภายหลังก็คงยังไม่ทราบเรื่องนี้ แต่จำหัวข้อเอาไว้ก่อน จนกว่าวันใดที่ลูกทั้งหมดนี้นี่ ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้พิสูจน์แล้วว่ามีจริงดีจริงและเราได้เข้าถึงจริงๆแล้ว ถึงตรงนั้นเนี่ยเรามีอุปกรณ์ในการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ หลวงพ่อได้พูด ในวันนี้นะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องภารกิจสองอย่างของชีวิตในสังสารวัฏ ในเรื่องของภาคโปรดภาคปราบแต่ตอนนี้จำหัวข้อเอาไว้ก่อน ว่าหลวงพ่อได้กล่าวคำนี้เอาไว้ แต่เราจะไปศึกษาเรียนรู้ต่อเมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกาย นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ ตรงนี้ประโยคนี้ลูกต้องจำเอาไว้ให้ดี ว่าเราจะต้อง ไปศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้ และเราจะยิ่งทราบซึ้งว่าทำไมหลวงพ่อถึงจะต้อง สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี้นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ และความปลื้มปิติของเราจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่าการมาบวชของเราในคราวนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย ซึ่งเราไปรู้เนื้อรู้ตัวเลยแล้วก็นึกว่า เรามาเพราะ มีผู้นำบุญไปบอกมั่งหรือ มาด้วยเหตุอันใดก็ตาม แต่ความเป็นจริงแล้วก็เป็นเรื่องของบุญเก่าแล้วก็ ภารกิจที่สำคัญที่ติดตัวลูกทุกๆรูปนี้มา โดยที่ยังไม่ทราบตัวเองเลย เพราะว่า ยังไม่ได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวที่สมบูรณ์ ถ้าลูกได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวอย่างสมบูรณ์นะจ๊ะ เป็นนั่นหนึ่งเดียวกับพระธรรมกายในตัว เอาละตอนนั้นละวันนั้นเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ทบทวน ตามคำสอนหรือคำที่หลวงพ่อได้มากล่าวในวันนี้นะจ๊ะ ก็จะแจ่มแจ้งขึ้นและมหาปิติจะเกิดขึ้นกับลูกทุกๆรูป ว่าการมาบวชในคราวนี้เนี่ย แม้จะมาด้วยเหตุต่างๆก็ตามแต่ความจริงแล้วเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ของลูกทุกๆรูป
สาธ
นี่นะจ๊ะ
ุ
ที่ติดตัวมาข้ามชาติใช่
สาธุ
ประโยคนี้ก็ให้จำเอาไว้ แม้เราจะยังไม่เข้าใจ เพราะมันยังใหม่สำหรับเรา ซึ่งมาบวชใหม่ มารู้จักกับหลวงพ่อใหม่ๆมาเพิ่งมารู้จักกันในโครงการตรงนี้เท่านั้นเอง แต่ให้จำประโยคที่กล่าวทั้งหมดในวันนี้ นี่นะจะจำไว้ดี วันใดที่เข้าถึงพระธรรมกาย วันนั้นเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน ในตำแหน่งเดียวกัน คือศูนย์กลางกายฐานที่7ด้วย ใจดวงเดียวกันตรงนั้นนะจ๊ะนี่เป็น เรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นภารกิจนี้ตรงนี้จึงติดตัวมา ให้เราได้ มาเพื่อมาบวชคราวนี้ แล้วก็ จะได้มาธุดงค์ ในภารกิจกอบกู้พระพุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล อย่างน้อยเหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมา ฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นวัดโล่งนี่ก็ภารกิจหนึ่งกับอีกภารกิจหนึ่ง ก็คือ สถาปนาเส้นทางมหา ปูชนียาจารย์ตรงนี้นะจ๊ะ เราก็จะ แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น ตรงนี้ นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว แล้วมหาปิติจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย ส่วนการที่เรามาปกป้อง คุ้มครองผองภัยที่เกิดภาวะน้ำท่วม อุทกภัยนี้เนี่ยณวันนี้ ลูกคงเข้าใจได้ระดับหนึ่ง ว่าน้ำมันท่วม
ครับ
เราก็มาช่วยกันป้องกันวัด
ครับ
แล้วก็ ป้องกัน มนุษย์ ทั้งหลายให้พ้นจากอุทกภัย เราก็คงเข้าใจในระดับนี้ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แต่ความจริงมันลึกไปกว่านั้น ถ้าลูกทุกรูปได้เข้าถึงพระธรรมกาย เราจะเห็นต้นเหตุทั้งหลายทั้งปวงตรงนั้นนะจ๊ะ ว่ามันเกี่ยวโยงกัน กับที่เรากำลังจะไปสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี่แหละจ๊ะ
ครับ
มันเกี่ยวโยงกันจริงๆเลย
อืม
แต่พูดตอนนี้ก็จะยังไม่เข้าใจ แต่ขอให้จำเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะ เบื้องต้นนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พยายามที่จะ รวมใจให้มาหยุด นิ่งนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ให้ได้นะลูกนะ แม้เราจะมีภารกิจส่วนหยาบ ที่เราจะต้องป้องกันเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยอะไรต่างๆเหล่านี้ ให้นึกว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ นำมาซึ่งความปลื้ม สำหรับเรา ที่มาบวชในคราวนี้ นอกเหนือจากบวชแล้วได้ฝึกตนตอนนี้บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ บวชสองชั้นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ภารกิจเร่งด่วน ณช่วงนี้นี่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น เนื่องจากว่า เดือนหน้านี้จะมีการรวมตัวของเด็กดีวีสตาร์ ซึ่งถ้า เปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานของพวกเราได้แหละ ที่จะต้องรับภารกิจในการ สืบทอดรักษาอายุของพระพุทธศาสนากันต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็ อำนวยความสะดวกให้ เด็กๆเหล่านั้นได้ มา ชุมนุมกันเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาโดยที่ ไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับลูกทุกๆลูก
สาธุ
นี่นะจ๊ะ อีกประการหนึ่งอย่าให้โอกาสที่ดีนี้ มันหายไป ในขณะที่ใครคิดว่ามันเป็นวิกฤต ของชีวิตที่ประสบภัยจากน้ำท่วม น้ำจากฟ้าประทานมาให้เลยนะจ๊ะแต่นี่มันท่วมอยู่ นี่นะ เราก็เปลี่ยนจากน้ำท่วมไปเป็นน้ำมนต์เนาะ
สาธุ
ให้เป็นน้ำมนต์ก็ทำกันทีละขันเล็กๆแค่นั้นเองนี่นะ
ครับ
ต้องหยดเทียนหยดอะไรกันต่างๆนะต้องไปหาขันต้องไปหาน้ำใส่
ครับ
นี่เราไม่ต้องเลยนะ มาแล้วเหลืออย่างเดียวลูกเติมเนื้อมนต์ให้ดี นี่นะ
ครับ
เอาตัวของเราให้เป็นเนื้อมนต์ให้ได้เลย แล้วก็น้ำมีอยู่แล้ว นี่นะเอาตัวเราที่เป็นเนื้อมนต์เนี่ย เคลื่อนที่ ก้าวไปตรงไหนตรงนั้นให้เป็นน้ำมนต์
สาธ
นี่นะจ๊ะ
ุ
เคลื่อนทั้งต้นน้ำทวนน้ำไปถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกคนทุกแห่ง ให้ไปชำระสิ่งที่เป็นมลทินสำหรับชีวิตของมวลมนุษยชาติสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะจ๊ะ ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้เขาละลายหายสูญไปให้หมด ให้เขาพบแต่สิ่งที่ ถูกต้องดีงามประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและการเข้าถึงธรรม จากการที่เราได้เป็นเนื้อมนต์ตรงนี้นะจ๊ะ เนื้อมนต์เมื่อคืนนี้ก็ได้กล่าวโดยย่อๆคือ ให้ ลูกทุกรูปเนี่ยใจหยุดนิ่งอยู่ในตัวเนี่ย ให้เข้าถึงดวงธรรมภายใน ถึงองค์พระใสๆในตัวนะจ๊ะ ถ้าลูกได้เข้าถึงตรงนี้ได้นะแล้วจะเนื้อมนต์
อืม
นี่นะจ๊ะอย่างแท้จริงเลยเพราะไปถึงต้นแหล่งเลย คือพระภายใน ที่อยู่ในตัวของเราตรงนี้นะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะสำคัญนะจ๊ะ วันนี้แม้จะยกมือไม่ทั้งหมด
อืม
เมื่อหลวงพ่อถามว่าใครเห็นดวงเห็นของพระบ้าง แต่พรุ่งนี้ต้องยกหมดนะลูกนะ
สาธุ
นี่พรุ่งนี้เนาะ
ครับ
บวชแล้วต้องให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ ให้เป็นประดุจดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์รวมอยู่ใน ตัวของเรา รวมอยู่ในตัวของเรา มันเป็นยังไง จากข้อวัดปฏิบัติธรรมที่เราฝึกตอนที่บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้นะ ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ ให้ความสว่างภายในเนี่ยมันขยาย มาถึงกาย หยาบของเรา แล้วแผ่ออกไป จากตัวเราเป็นรัศมีธรรม ลูกต้องฝึกให้ได้อย่างนี้นะ ให้ญาติโยมหรือไกลๆก็ดูเราแต่ไกลๆเนี่ย เหมือนดวงอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน คือสว่างโจ้มาเลยอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่พอเขาเข้าใกล้มาคุยกับเราแล้วเนี่ยให้เขาเย็นเหมือนอยู่ กับพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ
สา
อย่างนี้นะ
ธุ
โลกจะต้องเอาทั้งพระอาทิตย์ทั้งพระจันทร์รวมอยู่ในตัวของลูกทุกๆรูปนะลูกนะ
สาธ
ตุกลงกันอย่างนี้ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
ดูแต่ไกลก็ต้องให้โจ้พลึบเลยนะ
ครับ
ให้ดูเหมือนดวงอาทิตย์นะเคลื่อนที่ อย่างนี้นะจ๊ะ แต่พอเข้าใกล้ๆทำไมเย็นฉ่ำ
อืม
เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ
ครับ
ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้แค่มา ให้เห็นหน้าหน่อย นี่นะ
<laughs>
แล้วก็หลวงพ่อก็เห็นหน้าลูกๆทุกๆรูปถึงเดินไปเนี่ยก็เดินไม่ค่อยสะดวกกับเจ้าขาเนี่ยมันเจ็บก็เดิน ปุกเชกปุกเชกไปเงี้ยเนาะ เราวันนี้เราก็รู้จักกันตรงนี้ นี่เนาะหลวงพ่อก็อยากใกล้ๆลูกทั้งหมดเลยแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย ลูกก็ต้องเชื่อมใจของเราเนี่ยให้ไปติดที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ได้นะจ๊ะ นึกถึงความปลื้มที่เราได้จากการมาบวชในคราวนี้ใน ทุกๆเรื่อง นะจ๊ะ ทุกๆเรื่องนี้เรานึกออกไหมจ๊ะที่จะทำให้ใจเราปลื้มนึกได้ไหมจ๊ะ ลูกนึกนี้นะนึกให้ดีๆทีเดียว ให้ความปลื้มปิติ จนกระทั่งทำให้ดวงธรรมในตัวปรากฏเกิดขึ้น องค์พระใสๆเกิดขึ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หลวงพ่อมายกหมดนะ
สาธุ
แต่ไม่ใช่หัวก็นะ เอาให้ชัดให้ได้นะจ๊ะ อ้าววันนี้หลวงพ่ออนุโมทนาสาธุการให้ลูกทุกๆลูก จงมีดวงตาเห็นธรรมให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายทุกๆรูปจงทุกประการเถิ
สาธุ
ด ไปละจ้ะ
ขอเรียนเชิญพระนวกะทุกรูป ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
จำได้ไหมจ๊ะเราจะต้องเป็นทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ในตัวของเรา
สาธุ
สา ธุ